ครับวันนี้ก็ มาปลูกมะนาวครับแต่เป็นคราวนี้เป็นกิ่งตอนนะครับชุดที่แล้วเป็นกิ่งปักชำต้องขอโทษที่เรื่องกางเกงขาสั้นนะครับพอดีลุยน้ำครับก็เลยเลอะก็เลยใช้ขาสั้นอย่านึกว่าเป็นโคโยตี้นะครับไม่ใช่ เคยมีสมาชิกถามนะครับผม ถามบอกว่ากิ่งตอนเนี่ยปลูกได้เลยไหมพูดถึงก็คือปลูกได้เลยครับก็มีคนทำเขา คนที่ทำกันอยู่ แต่กิ่งที่จะปลูกเนี่ยควรจะมีลักษณะที่ว่า รากเนี่ยออกเป็นสีเหลืองน้ำตาลหรือว่า ออกเป็นสีน้ำตาลเข้มๆมันจะดีก็คือรากมันแก่ถ้าเกิดรากมันสีอ่อนๆเป็นสีน้ำนมนวลๆเงี้ยอันตรายครับคือรากเนี่ยมันยัง อายุยังน้อย ก็อย่างนั้นอย่าเพิ่งมาปลูกครับรอสักพักหนึ่งก่อนให้ออกเป็นสีน้ำตาลแบบนี้นะครับไม้ใกล้ไม้ใกล้ สังเกตดูนะเป็นสีน้ำตาลแล้วก็เต็ม ครับ กิ่งนี้เป็นกิ่งของคุณณรงค์นะครับ คุณณรงค์ร่างใหญ่ครับคู่แข่งผม อันนู้นขานู้นเขาดังอยู่นครสวรรค์นะอันนี้ผมอยู่ท่ายาง วิธีการปลูกก็เหมือนเดิมนะครับแต่ว่าเคยมีบางคนไปฟ้องอาจารย์ระวีว่าผมไม่ยอมขุดครับ อาจารย์ก็บอกควรจะขุดแต่ว่า ถ้าคราวนี้ก็จะไปฟ้องอาจารย์นะว่าผมไม่ขุดเหมือนเดิมครับขี้เกียจขุด หลุมนี้หลุมเก่านะครับก็โดนไฟท็อปลงครับมาไม่ทันครับโคม่า เดี้ยงไปแล้วก็เลยเอามาซ่อม ตอนแรกตอนลงให้กิ่งมาตอนแรกกิ่ง ใหญ่กว่านี้ครับผมแอบซอยไปปักชำแล้วก็อย่าบอกตอนลงตอนลงเขาจะว่าผมเอา เหมือนเดิมครับก็วาง จะขุดก็ได้นะครับแต่ว่าผมไม่ชอบขุดเพราะว่าดินบริเวณเนี้ย เราเตรียมวัสดุดีแล้วเพราะงั้นขนาดของหลุมหรือว่า ความกว้างความลึกเนี่ยไม่จำเป็น เหมือนเดิมครับ ปักไม้ลงไปก่อนก็ได้ครับจะปักตรงๆก็ได้แต่ว่าควรจะปักไม้ก่อน เพราะถ้าเกิดเราปลูกแล้วปักเนี่ยบางทีไปโดนรากมันขาดแต่ของผมส่วนมากจะปักเฉียงๆนะครับเมื่อเริ่มปลูกใหม่ๆเราปักเฉียงไปก่อนก็ได้หรือว่าจะปักหลังจากปลูกก็ได้ครับก็วางเหมือนเดิม อย่าบอกอาจารย์ระวีนะครับเดี๋ยวอาจารย์ด่า ปักไม้ให้แน่นนะครับ ทำไมถึงปลูกบางคนถึงชอบปลูกโดยที่ไม่ต้องเลี้ยงลงถุงชำก่อนเพราะว่าถ้าเขามั่นใจว่า <laughs> ดินฟ้าอากาศอำนวยเนี่ย ช่วงนี้คือฤดูฝนนะ มันจะครึ้มฟ้าครึ้มฝน การคายน้ำของใบจะน้อยกว่าหน้าร้อนนะครับ คือช่วงมีนาเมษาหน้าแล้งเนี่ย ก็ถ้าจะปลูกช่วงนั้นก็ได้แต่ว่าเราต้องพรางแสงมันต้องหาทำหลังคาให้มันหน่อย ก็เหมือนกับการชำลงถุงนะคือต้องทำในที่ร่มๆมีหลังคา แต่ตอนนี้คือครึ้มฟ้าครึ้มฝน เจ้าของสวนก็บ่นครับว่าเห็นว่าตนรงค์ให้มาหลายวันแล้วควรจะปลูกผมก็เลยต้องทำครับ ตอนที่แกะกระดาษไอ้แกะพลาสติกที่เป็นตุ้มตอนก็ระวังหน่อยนะครับว่ารากมันจะขาดค่อยๆทำฮะที่จริงๆผมไม่อยากแกะครับ อยากจะกรีดมันเพื่อให้เป็น ช่องให้รากออกมาแต่เจ้าของสวนก็บ่นว่ากลัวมันตายผมก็ สนองคำบัญชาครับ ต้องแกะเหมือนเดิมครับผสมวัสดุ กลบเข้าไปเลยเหมือนเดิม ชุดนี้เป็นทรายนะครับทรายหยาบแกบเผาแกบดิบ ปุ๋ยคอกครับขี้วัว แล้วก็อีกตัวหนึ่งอะไรผมลืมแล้ว จ้างมัน พยายามให้วัสดุอย่างที่บอกที่อาจารย์วลีท่านสอนนะครับ <coughs> ให้ร่วนระบายน้ำดีไว้ก่อน ถ้าเราจะเอาพวกจุลินทรีย์เข้ามาช่วยก็เป็นควรจะเป็นพวกไตรโคเดอร์มานะครับเพราะว่าจะป้องกันโรครากเน่าได้ วันนี้ผมก็คงไม่ได้ทำที่บังร่มนะครับเพราะว่า อากาศเนี่ยครึ้มฟ้าครึ้มฝนดีแล้วก็ดูระบบรากแล้วมั่นใจว่ามันแข็งแรง ก็ไม่น่ามีปัญหาอะไร แล้วก็ดูให้เรียบร้อย ครับ ก็รดน้ำสักนิดนึงถ้า แต่ผมผสมน้ำในวัสดุมาแล้วไม่ต้องรด ขี้เกียจด้วยครับ เดี๋ยวรอฝน ฝนตกก็รด <laughs> เจ้าของสวนยืนยิ้มคงจะด่าผม แต่อาจจะแอบมารดต้นนิดนึงครับก็พอให้วัสดุเนี่ยจับกับรากก็โอเคแล้ว ก็เรียบร้อยนะครับก็คงโอกาสหน้ามาพบกันใหม่ เรียบร้อยครับ